ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ไม่นานเฉินเซี่ยงก็เห็นภูเขาสูงชันที่มีถนนเลี้ยวเลดคดเคี้ยวทอดยาวขึ้นไปบนภูเขาลูกนั้นที่ยอดของภูเขามีบัตรหยกมากมายวางอยู่แต่กลับน่าประหลาดใจเพราะพวกมันมีกันกว่าหลายหมื่นบัตรอยู่เกลื่อนยอดเขา เพียงแค่ครึ่งชั่วโมงหรืออาจมากกว่านั้นนิดหน่อยเฉินเซี่ยงก็ไปถึงยอดเขาเขาหยิบบัตรหยกขึ้นมาก่อนจะรีบกลับนิกายทันทีที่ไปถึงเขาได้เม็ดยาพื้นฐานแท้จริง100เม็ดและผลึกศิลาอีก100,000ผลึกในทันที มันช่างง่ายดายยิ่งแค่คิดเรื่องนี้ก็สนุกแล้วขากลับเฉินเซี่ยงไม่ลืมที่จะยั่วโมโหเหล่าฝูงชนเบื้องล่างที่กำลังวิ่งกันจนเหงื่อซกแล้วเขาก็โดนฝูงชนด่าทออีกครั้งพร้อมกับสิ่งของมากมายที่ลอยขึ้นมาบนฟ้า แต่ก็เหมือนกับก่อนหน้านี้ไม่มีสิ่งใดถูกตัวเขาเลย1 ชั่วโมงผ่านไปเฉินเซี่ยงก็กลับมาถึงนิกายยอดนักสู้และส่งบัตรหยกให้กับหวูคามิ่งเฉินเซี่ยงยิ้มกว้างแล้วกล่าวข้าไม่ได้โกงนะไอ้เด็กบ้า เจ้านี่มันฉลาดแกมโกงนะวูไคหมิงกล่าวพร้อมรอยยิ้มที่ขมขื่นในยามนี้ทั่วทั้งลานกว้างมีเพียงหวินเสี่ยวเตาเจ้าอ้วนและชูเหวยหลงที่รอให้เฉินเซี่ยงกลับมา วิธีการชิงชัยของเฉินเซี่ยงทำให้เขาถูกด่าทอมากมายแต่เขาก็ไม่ได้แหกกฎสักข้อจึงกล่าวได้เพียงว่ากฎการแข่งขันยังไม่สมบูรณ์ เพราะคนเก่าคนแก่ของนิกายคาดไม่ถึงว่าศิษย์ขอบเขตนักสู้จะมีปีกปราณที่เป็นทักษะอันทรงพลังและยังหายากอย่างที่สุดเช่นนี้แต่ตั้งแต่ที่เฉินเซี่ยงกลับมาและได้เข้าร่วมสุดยอดงานประลองยอดนักสู้ กลับไม่มีใครคิดถึงปีกปราณของเขาเลยสักคน อู่คามิ่งยื่นขวดหยกที่เต็มไปด้วยเม็ดยาพื้นฐานแท้จริง1 ขวดและกระเป๋าใส่ของที่เต็มไปด้วยผลึกศิลา100,000ผลึกให้กับเฉินเซี่ยง เฉินเซี่ยงไม่อยากให้เกิดความเกลียดชังจึงมอบทั้งหมดให้กับเจ้าอ้วนถือเป็นการชำระหนี้สินที่เขาได้รับเม็ดยาสร้างรากฐาน เม็ดยาพื้นฐานแท้จริง100เม็ดขายได้500,000ผลึกศิลารวมถึงผลึกศิลาอีก100,000ผลึกจึงถือว่าเขาจ่ายให้เจ้าอ้วน600,000ผลึกศิลาไม่ขาดไม่เกินน้องเฉินนี่ไม่ใช่ถึงคราวเจ้าถี่ต้องเลี้ยงพวกเราบ้างหรือ เจ้าอ้วนกล่าวพลางหัวเราะอย่างชั่วร้ายเฉินเซี่ยงสวนกลับในทันทีเจ้าอ้วนจะถูกต้องที่สุดถ้าเป็นเจ้าที่ต้องเลี้ยงดูสิรางวัลที่ข้าได้มาอย่างยากลำบากตกไปอยู่ในมือของเจ้าหมดแล้ว วินเสี่ยวตาวและคนอื่นๆจ้องมองเฉินเซี่ยงด้วยสายดูถูกนี่เขายังกล้าเรียกว่ารางวัลที่ได้มาอย่างยากลำบากเหรอ นี่มันล้อกันเล่นชัดๆคนที่กำลังพยายามอย่างหนักกำลังวิ่งอยู่บนถนนโน่น หลังจากพูดคุยเรื่องไร้สาระกับหวินเสี่ยวตาวและคนอื่นๆชั่วครู่เฉินเซี่ยงก็กลับไปที่ลานราชาสุดยอดเม็ดยาเพื่อรดน้ำลายมังกรให้ต้นผลรากครามเขาสังเกตเห็นว่าผู้อาวุโสเม็ดยาและหวู่เชี่ยนเชี่ยนไม่ได้อยู่ที่นี่ ในวันนี้เฉินเซี่ยงยังได้รับข้อความจากหุบเขาเหมันและจักรวรรดิเฉินปิงเทียนว่าพวกนางยังคงเก็บตัวฝึกฝนอยู่ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงไม่สามารถติดต่อเหลิงยู่หลานหรือซู่เซี่ยนเซี่ยนได้ในตอนนี้ ซู่เซี่ยนเซี่ยนบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริงมาเนิ่นนานแล้วเฉินเซี่ยงจึงตัดสินใจว่าเขาจะไปพบนางหลังจากที่เขาบรรลุขอบเขตนักสู้แท้จริงแล้วเช่นกันแต่ถึงอย่างนั้นบัดนี้เขายังไม่สามารถติดต่อพวกนางได้ ทำให้เขากังวลเป็นอย่างมากในที่สุดการแข่งขันในวันนี้ก็จบลง เมื่อพวกเขากลับหลายคนต่างทอดกายแผ่หลายอยู่บนพื้นลานกว้างด้วยความเหนื่อยล้า ส่วนบางคนที่ยืนได้ ต่างก็สาปแช่งเฉินเซี่ยงจนคำก่นด่าสาปแช่งดังระงมไปทั่วทั้งนิกายยอดนักสู้ ก็เนื่องเพราะเฉินเซี่ยงได้อันดับหนึ่งมาอย่างง่ายดายจนเกินไปเขายังไม่ได้ใช้ความพยายามเลยด้วยซ้ำ แต่กลับได้รางวัลใหญ่ ใครจะไม่อิจฉาเขาจนตายบ้างล่ะในยามนี้เฉินเซี่ยงกำลังพักผ่อนอยู่ในลานราชาสุดยอดเม็ดยาและเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันปรุงยาที่จะจัดขึ้นในวันพรุ่งนี้ การแข่งขันในครั้งนี้มีผู้คนเข้าร่วมไม่มากนัก เพราะนิกายยอดนักสู้ไม่มีนักปรุงยามากมายขนาดนั้น นิกายเองก็ยังขาดทรัพยากรและยังไม่มีใครใช้สมุนไพรของตนในการแข่งขันปรุงยาในครั้งนี้ มีนักปรุงยาบางคนเชื่อว่าการสกัดกลั่นเม็ดยาระหว่างการแข่งขันจะส่งผลกระทบการคุณภาพของเม็ดยา ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ได้เข้าร่วมแข่งขัน แต่ถึงนักปรุงยาต้องการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ พวกเขาก็ต้องไม่ใช่ศิษย์แท้จริง ซึ่งศิษย์แท้จริงทั้งหมดก็เป็นนักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริง นั่นจึงกล่าวได้ว่าเฉินเซี่ยงไร้ซึ่งแรงกดดันใดๆหวู่เชี่ยนเชี่ยนเคาะประตูห้องเฉินเซี่ยงเบาๆเพื่อปลุกเขาภายในลานราชาสุดยอดเม็ดยา เฉินเซี่ยงผ่อนคลายเป็นอย่างมากต่างจากเบื้องนอกที่เส้นประสาทของเขาต้องตึงเครียดอยู่ทุกๆวินาทีทุกๆนาทีและทุกๆวันเฉินเซี่ยงแผ่สัมผัสศักและสัมผัสได้ถึงรัศมีเพลิงที่พิเศษเฉพาะและคุ้นเคย เขาจำได้ทันทีว่าเป็นหวูเชี่ยนเชี่ยนแต่นี่มันก็ดึกแล้วการที่สตรีมาเคาะห้องบุรุษเช่นนี้สถานการณ์ในตอนนี้ทำให้จิตใจเฉินเซี่ยงฟุ้งซ่านไปในทางที่ผิดไม่มากก็น้อย เฉินเซี่ยงลุกขึ้นจากที่นอนแล้วเดินไปเปิดประตูเชี่ยนเชี่ยนมีเรื่องอะไรเหรอเฉินเซี่ยงกล่าวถามตั้งแต่ที่งานสุดยอดงานประลองได้เริ่มขึ้นเขาไม่เคยเห็นนางหรือแม้กระทั่งผู้อาวุโสเม็ดยาอยู่รอบๆทั้งยังไม่มีร่องรอยบอกว่าทั้งสองหายไปไหนเราคุยกันหน่อยได้ไหมริมฝีปากของนางยิ้มยกเล็กน้อยเผยให้เห็นรอยยิ้มที่งดงามบอบบางและทรงเสน่ห์ในยามนี้ดูเหมือนนางจะมั่นใจในตัวเองมากขึ้น ความโศกเศร้าของนางก่อนหน้านี้ได้จางหายไปจนสิ้นและยังชัดเจนว่านางก้าวผ่านอารมณ์โศกเศร้าของนางก่อนหน้านี้ได้แล้วเฉินเซี่ยงรู้สึกเป็นสุขกับนางหากเป็นไปได้ เขาไม่ต้องการให้อนาคตของสาวงามเช่นนางถูกทำลายไปด้วยความรู้สึกเพียงชั่วครู่ได้สิเฉินเซี่ยงหัวเราะในยามนี้หวูเชี่ยนเชี่ยนสวมใส่ชุดกระโปรงสีขาวธรรมดาผมเผ้าของนางมัดขึ้นเป็นหางม้าใบหน้าของนางไร้ซึ่งเครื่องประทินโฉมใดๆนางงดงามอย่างธรรมชาติรูปลักษณ์ของนางทั้งหมดงดงามเป็นอย่างยิ่ง ร่างกายของนางแผ่กลิ่นหอมอ่อนๆในแบบของผู้ใหญ่ทำให้เลือดลมภายในกายของเฉินเซี่ยงสูบฉีดเดือดพล่านเฉินเซี่ยงข้าจะออกจากนิกายยอดนักสู้ไปกับท่านประมุขในวันพรุ่งนี้ข้าขอโทษ ที่ไม่ได้อยู่ดูการแข่งขันของเจ้าในวันพรุ่งนี้ได้โปรดยกโทษให้ข้าด้วยใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความเศร้าโศกข้าอยากเห็นความสามารถของเจ้าในการแข่งขันจริงๆนะเฉินเซี่ยงยิ้มไม่เป็นไรหรอก เมื่อประมุขพาเจ้าออกไปจากนิกายนั่นหมายถึงต้องมีเรื่องสำคัญมากๆเจ้าอย่าได้พลาดโอกาสนี้ ยังมีโอกาสอีกมากมายที่เจ้าจะได้ดูการแข่งขันของข้าในอนาคตบางทีอาจมีโอกาสให้พวกเราเข้าร่วมการแข่งขันมากมายด้วยกันและทำให้นิกายยอดนักสู้รุ่งโรจน์ไปด้วยกัน ยังมีการแข่งขันเพื่อผลประโยชน์ของที่เกิดขึ้นระหว่างนิกายอีกมากมายเมื่อคิดถึงเรื่องนี้ในหน้าอันงดงามขาวนวลของนางกลับแต่งแต้มด้วยสีแดงจางจางนางแอบตื่นเต้นเมื่อขึ้นถึงเรื่องนี้เฉินเซี่ยง ข้ารู้มาจากผู้อาวุโสเม็ดยาว่าเจ้าจะได้เผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งในวันพรุ่งนี้ตามข่าวลือชายคนนั้นเหลืออีกครึ่งก้าวจากขอบเขตนักสู้แท้จริงและเขายังเป็นนักปรุงยาระดับ3หูเชี่ยนเชี่ยนกล่าว เฉินเซี่ยงงบยักหน้าข้าจะระวังว่าแต่ท่านประมุขจะพาเจ้าไปที่ใดคิ้วของหวูเชียนเชียนย่นเล็กน้อยนางคิดอยู่พักหนึ่งก่อนจะกล่าวตอบไม่ใช่แค่ข้าและท่านประมุขหวินเสี่ยวเตาชู่หลงชูเหวยหลง และคนอื่นๆก็มากับข้าด้วยเพราะพวกเราเป็นนักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริงที่อายุน้อยที่สุดดูเหมือนว่าท่านประมุขต้องการพูดคุยบางอย่างกับนิกายอื่นๆดูเหมือนท่านต้องการรวมพวกเราและนักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริงรุ่นเยาว์ของนิกายอื่นๆเข้าด้วยกันเรื่องนั้นเฉินเซี่ยงก็อยากไปเช่นกันแต่เขายังต้องแข่งขันในสุดยอดงานประลองอยู่จู่ๆ อู่เชี่ยนเชี่ยนก็เข้ามากระซิบเฉินเซี่ยงข้าได้ยินว่าเจ้าและเหลิงยู่หลานเป็นพี่น้องร่วมสาบานหากเป็นเช่นนั้นเจ้าจะรับข้าเป็นพี่น้องร่วมสาบานด้วยได้หรือไม่ข้าแค่อยากอยู่ข้างๆเจ้า ใบหน้าของนางเปลี่ยนเป็นสีแดงเข้มยามที่นางจ้องมองเฉินเซี่ยงดวงตาของนางเต็มไปด้วยความคาดหวังนางรู้ว่าซู่เซียนเซียนเป็นคู่หมั้นของเฉินเซี่ยงนางรู้ว่าตนไม่มีโอกาสเช่นนั้นแต่ นางยังคงต้องการอยู่เคียงข้างเขาและนี่เป็นเพียงวิธีเดียวที่จะอยู่เคียงข้างเขาได้เฉินเซี่ยงจ้องมองนางอย่างว่างเปล่าก่อนยกมือทั้งสองข้างของเขาสัมผัสกับใบหน้าที่งดงามของนาง การกระทำของเขาทำให้นางรู้สึกโรแมนติกเป็นอย่างมากในยามนี้นางกำลังรอคอยบางสิ่งนางก้มหน้าลงเพื่อรอคอยคำตอบ ขณะที่เฉินเซี่ยงกำลังจะกล่าวมังกรน้อยจมซนกลับเลี่ยนเสียงของเขาแล้วกล่าวตอบในฉับพลันข้าไม่ต้องการให้เจ้าเป็นน้องสาวข้าต้องการให้เจ้าเป็นสตรีของข้าเสร็จกัน คำคำนี้เด้งขึ้นมาในใจของเฉินเซี่ยงเขาแทบจะอดจับมังกรน้องแสนซนมาบีบคอให้รู้แล้วรู้รอดในช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดนางกลับกล่าวสิ่งที่น่าหวาดกลัวที่สุด คำตอบของเฉินเซี่ยงทำให้ร่างกายอันบอบบางของนางสั่นสะท้านอย่างรุนแรง นางเงยหน้ามองเฉินเซี่ยงแววตาของนางแฝงไปด้วยความประหลาดใจและความตื่นเต้น แต่ภายในจิตใจของนางยังคงสงสัย นางรู้สึกราวกับว่าเฉินเซี่ยงไม่ได้เป็นคนพูด นี่ก็สายแล้วข้าต้องไปแล้ว รอยยิ้มแสนหวานเผยให้เห็นบนใบหน้าของนาง นางยืนขึ้นแล้วจากไปอย่างรวดเร็ว สมองของเฉินเซี่ยงมึนงงไปหมด เขานั่งใจลอยอยู่ภายในห้องคนเดียว แล้วเขาจะอธิบายยังไง มันอธิบายไม่ถูกมันรู้สึกเหมือนกับกำลังจะระเบิดออก
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ